ขวบห้าเดือนเลี้ยงยากมาก กินก็ยากนอนก็ยากเอาแต่ใจร้องไห้งอแงมาก อันนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบเด็กเขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงยากนะคะ difficult child ก็คือแบบเขาเรียกว่าพื้นอารมณ์ พื้นอารมณ์ของหนูน้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะปรับตัวยากเลี้ยงยากก็ลักษณะของเด็กเลี้ยงยากคือจะเป็นอย่างนี้ค่ะ กินก็ยากนอนก็ยาก เอาอารมณ์ก็ยากขึ้นแล้วก็ลงยาก หรือว่าปรับตัวยากอะไรพวกเนี้ยเนาะก็ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะทำได้ก็คือหนึ่งเข้าใจนะคะว่าถ้าเขายากเป็นเด็กยากอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นพื้นอารมณ์เขา แล้วเราก็ค่อยสังเกตนะคะว่าเขาได้ประมาณไหน ถ้ากินยากก็สังเกตว่าเขากินอะไรได้ เนาะแล้วถ้าเราจะให้เขากินหลากหลายก็คือเราเริ่ม step จากสิ่งที่เขากินได้ค่ะแล้วให้ step ไปเรื่องอาหารที่มันใกล้เคียงกันที่ที่น่าจะกินได้คล้ายๆกัน แล้วก็ค่อยๆขยายออกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆให้เขาได้ ให้ฝึกให้เขาได้ชิน เพราะว่าบางทีเนี่ย เคยกินอย่างนี้ แล้วก็อาหารใหม่ๆเนี่ยเห็นครั้งเดียวเนี่ยไม่กิน เห็นสิบครั้งยังไม่แตะเลยนะคะ บางทีเห็นเป็นยี่สิบครั้งถึงจะลองหยิบมากินดู บางทีกินแล้วก็คาย อ่ะอย่างเงี้ย ก็คือให้เวลาเขาหน่อย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอยู่ในหลักการที่ว่าโอเค กินข้าวสามมื้อได้ นมประมาณสักวันละสองกล่อง แล้วก็นอนสักถ้าวัยขวบห้าเดือนก็สักสิบสองชั่วโมง ก็กลางวันครั้งหนึ่งกลางวันหนึ่งถึงสองครั้ง กลางคืนประมาณก็ครั้งหนึ่งยาวๆอย่างเงี้ย รวมประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมงก็โอเคได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ก็สังเกตดูว่าเขาเป็นเด็กลักษณะไหนชอบเรียนรู้อะไร แล้วเราก็ค่อยๆให้ ให้การเรียนรู้เขาไปตามสไตล์เด็กค่ะ